นะครับนี่ก็นะครับมาพามาเบิ่งครับงานประกวดนะครับ ควายงามอำเภอทุ่งฝนนะครับพี่น้องนะครับผมกะ พามาเบิ่งครับพอพันธุ์หลายๆตัวนะครับผม มาสะดุดตาตัวนี้ครับพี่น้องนะครับผม พี่สวัสดีครับขออนุญาตนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมน้องซื้ออย่างนะครับพี่
เพชรต้องสลัดครับ
เพชรเก่ากระลัดนะครับเนาะครับจากจากฟาร์มไหนครับพี่โทษนะครับ
โพนทองฟาร์ม
โพนทองฟาร์ม อยู่อยู่อุดรธานีพี่
แม่นครับอยู่ถนนอุดรสกลนี่แหละครับบ้านตำบลหนองคอนกว้างนี่นะครับ
อ๋อ อ๋อน้องมันกว้างนะครับ
ทางออกมาหนองหานเท่านี้ละ
อืมนะครับผมพี่น้องนะครับ อายุเพิ่นรายไปแล้วครับพี่
สามปีหนึ่งเดือน
สามปีหนึ่งเดือน โอ้ยพี่น้อง <laughs> นะครับ อันนี้ลงลงกันฟันแท้ป่ะพี่
ฟันแท้สองคู่
ฟันแท้สอง
หนึ่งหนึ่งถึงสองคู่
อ๋อหนึ่งถึงสองคู่นะครับผม ป้าพี่น้องครับเพิ่งครับพอพันนะครับ อ๋อคนกว้างนะครับอุดรครับพี่น้อง ยังไงเลย นะครับ นะครับพี่ครับอ่าผมขอเบอร์นะครับเพื่อพี่น้องเพิ่น
ศูนย์หกห้า
ครับผม
สองสี่ห้าแปดแปดเจ็ดสี่ครับ
ครับผมครับขอมานะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จากฟาร์มไหนบ้างครับผมพี่
ไอ้เพชรปอประจักษ์ฟาร์มครับผม
เพชรปอมาจากฟาร์มอยู่ที่อุดรครับพี่
อ่ามาจากไอ้อำเภอโนนสะอาดครับ
น้องสาวพี่เนาะ
จังหวัดอุดรเท่านี้ครับ
ครับผมมื้อนี้มีลงจากโตครับพี่ประกวดมื้อนี้
อันไหนก่อนครับ
มีลงจากโตครับประกวดมื้อนี้
อ๋อมีมีตัวหนึ่งครับผม มาเอามาตัวเดียวครับ
อ่า
<laughs>
มาตัวเดียวพี่เนาะ อันนี้มีซื้อยังครับพี่โทษนะครับ
อ่าไผ่ทองจูเนียร์ครับ
ไผ่ทองจูเนียร์
ครับผม
โอ้นะครับ จักปีแล้วครับพี่อายุเพิ่น
สามปีอีก อีกอีก จักเมื่ออีกวันที่หกนี่ครับครบสองเดือน
ครบอ๋อ
ครับสามปีสองเดือน
สามปีสองเดือนครับพี่น้องความสูงเพิ่นตอนนี้หลายปานใดครับพี่
ครับผม อ่าอยู่ที่ วัดไปตอนประมาณเกือบสองเดือนเราอยู่ที่ร้อยหกสิบห้าอยู่ครับ
อืมนะครับ
ครับ
ร้อยหกสิบห้านะครับ เจ้าอันเพื่อพี่น้องอยากได้ค่าประสอบผสมนี่คิดจังไดพี่
อ่า ผสมจริงสามพันครับตอนนี้ครับ
ผสมผสมจริงสามพันนะครับเนาะ
ครับเดี๋ยว สิไปงานประกวดอยู่ที่เพชรบูรณ์
ครับ
สีรีน้ำเชื่ออยู่ช่วงวันที่หกนี่นะครับ
วันที่หกนะครับเนาะมีน้ำเชื่อเนาะ
ครับผมสิเทศน้ำเชื่อเพิ่นลองเบิ่งครับครับ
ครับผมผมขอเบอร์โทรฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่
อ่าศูนย์แปดเจ็ดครับ
ครับผม
แปดห้าเก้า
ครับผม
แปดห้าสามห้า
แปด ห้าสามห้าเนาะพี่เนาะ
อ่าไทยครับผม
ครับผมนะครับผมมันมาพี่ครับโอ้นะพี่น้อง
ครับครับ ครับ
ยังไงเลยนะครับจะเข้าสามปีนะครับ ร้อยหกสิบห้านะครับผู้ใดอยากได้น้ำเชื่อก็ลองโทรหาพี่เป็นเบิ้งนะครับเด้อนะครับ เกษตรกรนะครับผมขอบคุณมากนะครับพี่นะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้จากฟาร์มไหนครับพี่
อ่าจาก แสงจันทร์ฟาร์มครับ
แสงจันทร์ฟาร์มอยู่จังหวัดอะไรครับพี่
อำเภอหนองหานบ้านสะแบงอำเภอหนองหาน
หนองหาน ตะเบียงหนองหานน้อยพี่เนาะนี่นะโอเคนะครับวันนี้ลงกี่ตัวครับพี่วันนี้
ครับ อ่าสามตัวครับ
ตามตัวเอาตัวแรกหน่อยพี่แนะนำชื่อหน่อยครับเป็น
อ่า อ่าตัวนี้ ชื่อภูผาครับ
ภูผา
ลูกภูพญา
ลูกภูพญา
ครับบ้านเชียงครับ
มันเชียงอายุหลายเท่าไหร่พี่
อายุสองปีแปดเดือน
สองปีแปดเดือน
สูงร้อยห้าสิบ
สูงร้อยห้าสิบ
ครับ
โอ้โห ในลงในรุ่นไหนพี่
อ่าฟันแท้หนึ่งคู่
ฟันแท้หนึ่งคู่โอ้นะครับ
ครับ ครับ
พี่น้องเบิ้งครับถ่ายโอ้งามๆเลยครับ จากหนองหานนะครับนี่ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับ พี่
อยู่ใกล้หนองหานก็นะครับ
เดี๋ยวขอฝากเบอร์โทรด้วยนะ
อ่านะครับเดี๋ยวพี่แจ้งเบอร์โทรเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเผื่อ
เผื่อ อ่าตอนนี้เปิดเพิ่งเปิดรับผสม
ให้เอฟ ซี อ่าครับผมเบอร์โทรแจ้งได้พี่เบอร์โทรแจ้งเลยครับ
ครับ นะครับแป๊บนึง ดูก่อน
ครับผมนะครับ
อ่า ศูนย์เก้าแปด
ครับผม
ครับ หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
สามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับรุดนะครับ
พี่รุดเนาะอ่าเราผสมจริงอาจจะพาไปดูอีกสักสองตัวเลยครับพี่ของพี่
ครับพี่รุดครับ อ่า
ตัวไหนบ้างครับ อาบน้ำเสร็จยัง
ตัวอ๋อรุ่นรุ่นฟันน้ำนมออกไปแล้วครับสองตัวไปแล้วครับ
อ๋อเข้าเข้าไปแล้วใช่ไหมโอเคครับพี่โอเคเดี๋ยวตามดูในสนามครับพี่
ครับ ได้ครับอยู่ในสนามเลยครับ
ได้ครับผมได้ครับขอบคุณมากพี่ครับนะครับพี่อันนี้น้องซื้อยังครับพี่
ครับ ครับ
น้องลูกแก้วน้องลูกแก้วนี่ลงในประกวดรุ่นใดครับ ฟันน้ำนมจักปีแล้วครับพี่นี่ ปีหนึ่งเดือน อ่าพี่น้อง <laughs> ปีหนึ่งเดือนขึ้นไงเนี่ยครับ ลูกแก้วฟ้าบ่พ่อโอ้ นะครับ แข้งขาต้นตัวดีครับพี่น้องนะครับ นี่ นี่ครับ โอ้สวยสวยสวยเลยครับนี่ครับเบื้องอ่องข้อครับ ทุ่งเท้าขาวโอ้สวยนะครับนี่นะครับ มาจากฟาร์มไหนครับพ่อโทษครับ
อ่าคอกควายงามอันพญานวมค่ะ
พญายนุ่มบ้านไหนครับพี่
คอก บ้านหนองแกตำบลห้วยสัมภาษณ์อำเภอประจักษ์ค่ะ
อ๋อ อำเภอประจักษ์เขาเนาะโอ้ครับผมเอาครับ
ค่ะ คอกทางสาขาอะอุดรค่ะ
อืม นะครับโอ้งามงามงามครับงามนะครับ ครับผมมันมันนะพี่เด้อครับผมสวัสดีครับผม
ครับเสร็จแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อองค์หลวงพ่อทองคำได้เลยนะครับ
น้องซื้อยังนะพ่อนี่ น้องน้ำเพชร จักปีแล้วครับพ่อ ปีที่เอ็ดเดือน
หากคำอธิษฐานขอพรจากองค์หลวงพ่อทองคำของท่านนะครับเป็นไปด้วย
ลงประกวดบ่นี่ ลงอยู่ลงรุ่นใดครับ ฟันน้ำนม โอ้ครับ
ความชอบประกอบด้วยธรรม
คอกฟาร์มอยู่ไหนครับพ่อนี่
นะครับสิ่งที่ทุกท่านนั้นได้ขอต่อองค์หลวงพ่อทองคำไว้ก็จะ
บุญมี อยู่อำเภอใดครับ ทุ่งฝนเท่านี้บ่
บังเกิดนะครับเป็นผลสำลิดนะครับหรือเป็นผลสำเร็จ
แสดงว่าลงของทุ่งฝนมันบ่นี่ ลงของทุ่งฝนบ่
ในชีวิตการงานของท่านที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากองค์หลวงพ่อไว้นะครับ
อ๋อ น้องน้ำเพชรดิ โอ้งามเสื้อไซส์เราก่อเป็นไงพอนี่
ความศักดิ์สิทธิ์และความเก่าแก่
ลูกเลยเนาะ
ของหลวงพ่อทองคำนั้นนะครับเป็น
ลูกของโชคมงคล
บารมีที่สูงส่งที่องค์หลวงพ่อทองคำนั้นจะแผ่เมตตา
อืม ครับ ตอนนี้สูงอะไรไหนพอตอนนี้ความสูง
ให้กับลูกหลานนะครับ ผู้ที่
ร้อยสามสิบเก้าโอ
ใฝ่ใน้บุญนะครับ อยู่ในวิถีพุทธหรือในทางพุทธศาสนาของเรานั้นนะครับได้
งามเลยนะครับผม
รับพรนะครับกับองค์หลวงพ่อทองคำกลับบ้านไปนะครับเป็นสิริมงคลแก่ตัวของท่านเองและครอบครัว
นะครับ พ่อขอเบอร์นะครับเพื่อพี่น้องไปเยี่ยมชมครับผม ครับผม
นะครับสามารถที่จะ
ครับผม
นำไปนะครับเป็นสิริมงคลนะครับ
หกศูนย์หนึ่งแปดเนาะ ครับผมขอบคุณหลายครับพ่อครับนะครับ
องค์หลวงพ่อทองคำนี่
บึงกล้วยงามนะครับผม
แล้วก็จะมี
พี่สวัสดีครับ
ผ่านร้อยแปด
นะครับผม
อันนี้ก็
น้องซื้ออย่างเนาะครับนี่พี่
ในวิถีพุทธของเรานั้นก็สามารถที่จะ
โชคดีค่ะ
ใช่ครับ
โชคดี
สัมผัสและ
โชคดี
ร่วมทำบุญกันได้ทุกงานนะครับในวิถีพุทธ
นะครับ น้องโชคดีจักปีแล้วครับพี่
สองปีค่ะ
ของเรา แล้วก็ยังมีเหรียญนะครับของหลวงพ่อทองคำ
สองปี ตอนนี้สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบสองค่ะ
มีหลายรุ่นนะครับ
ร้อยสี่สิบสองแล้วโอ้ อัน <laughs> นี้เป็นลูกใครพี่ลูกเต้าใครพี่
ติด หน้ารถยนต์นะครับอันนี้ก็เหมาะนะครับในการเดินทาง
ลูกเต่าไอ้ หนองใสหลานก้าวเจริญค่ะ
อ๋อนะครับโอ้นะครับ
แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับในการเดินทางนะครับทั้งไปและกลับ
แข้งขาไงครับพี่น้องนะครับผม
อันนี้ก็เป็นมงคลยิ่ง
อันนี้ลงลงรุ่นไหนพี่
หรือท่านทำมาค้าขายนะ
ฟันน้ำนมค่ะ
ฟันน้ำนมโอ
ครับมีธุรกิจ้
นะครับ
ค้าขายนะครับนำไป
นะครับ สวยๆเลยนะครับ
ติดร้านนะครับอันนี้ก็ ส่งผลให้นะครับ
ครับแข้งขาสวยๆนะครับ
ซื้อง่ายขายคล่อง
พี่ครับขอเบอร์หน่อยครับเผื่อพี่น้องเขาไปเยี่ยมชมครับผม
มีกำไร มีที่นิยมชมชอบนะครับมีลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุน
ศูนย์แปดสี่ค่ะ
ครับผม
อยู่โดยตลอด
เจ็ดห้าศูนย์ค่ะ
ครับผม
นะครับด้วยบารมีขององค์หลวงพ่อทองคำ
หกสี่หนึ่งแปดค่ะ
หกสี่หนึ่งแปดเนาะนะครับผมประมาณนะครับพี่ครับผม
ก็เรียนเชิญเลยนะครับ
ครับพี่น้องงามๆเลยนะครับ
ครับเชิญครับเอาท่านคณะกรรมการต้อนรับ
นะครับ สองปีร้อยสี่สิบสองนะครับผม
สายบุญของเราด้วยนะครับ
นะครับมามาชมบรรยากาศกันต่อครับนะครับ
เขาเรียกว่าเมืองสามหกนะครับเพราะฉะนั้น
ไปกันต่อ นะครับ
อุดรในอนาคตเราก็จะเป็นแหล่งเลี้ยงควายงามของประเทศไทย
อะไรนะครับ เป็น งานประกวดนะครับควายทุ่งฝน
เราสามารถส่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เออรถยนต์ขึ้นหลาย
สามสิบสองเข้าสู่สนามได้เลยค่ะ ตัวอื่นนะคะ กลับไปพักผ่อนก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆตัวเลยสวยมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะอ่ะด้านนู้นนะฮะเจ้าของ
ยี่สิบห้าค่ะ
ควายนะครับ
หงทองอีกนะคะ
หงทองฮะอีกตัวหนึ่งหงทอง
มีหงทองสองตัวค่ะ
เบอร์ยี่สิบห้าเบอร์ยี่สิบห้าอยู่ไหนฮะ หงทองอีกตัวหนึ่งเบอร์ยี่สิบห้า
ยังไม่เข้ามานะคะ น้องหงทองลงสู่สนามด้วยนะลูกนะ ไปเมาอยู่ที่ไหนลูก
อ่ะอีกตัวหนึ่ง
ยี่สิบหกค่ะ
โตโน่
มาแล้วค่ะ ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เพิ่มซับนะฮะเพิ่มซับยกมือนิดนึงฮะโอเค
มาแล้ว ยี่สิบแปดค่ะ
แสงเพชรครับแสงเพชรยกมือนิดนึงฮะแสงเพชรอยู่ไหนครับ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วนะ
ยี่สิบเก้าค่ะ
ดวงใจครับน้องดวงใจอยู่ไหนฮะ น้องดวงใจอยู่ไหนครับ
ยังไม่มาค่ะสามสิบค่ะ
โอเค
แสงมงคลค่ะ
แสงมงคลครับอยู่ไหนฮะยกมือนิดนึง
เจ้าแสนมงคลนะคะ
ยังไม่มา จอห์นสันครับจอห์นสัน
สามสิบเอ็ดจอห์นสันมาแล้ว
โอเค
สีพิงค์นะคะ สีพิงค์ตัวแรกในในงานเลยค่ะ สามสิบสองค่ะ นายสนั่นค่ะ มาแล้วค่ะ
โอเคนะครับ
แสนมงคลใช่ไหมคะ ตัวนี้ลงสู่สนามมาแล้วนะคะ แสนมงคล หงทองมาหรือยังคะหงทองตัวที่สองหงทองหมายเลขยี่สิบห้าน้องหงทองได้ยินประกาศไหมคะลงสู่สนามด้วยนะคะหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ โอเค ส่งมอบมีสองอันแล้ว
นะครับขอเชิญท่านครับ
ตอนนี้ท่านคณะกรรมการกำลังให้คะแนนน้องๆทุกตัวนะคะในเซตที่สองค่ะเพื่อไปชิงกันในรอบสิบตัวสุดท้ายค่ะ
จะคัดไว้
จะคัดไว้ค่ะ
รอบละ ห้าตัว
นะฮะสิบเก้า
หมายเลขสิบเก้าค่ะเจ้าขั้นเทพค่ะยกมือขึ้นด้วยค่ะโอเคนะคะ
อ่า หมายเลขต่อไปนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ
หมายเลขยี่สิบเอ็ดเพชรบ้านผือค่ะ
หมายเลขต่อไปนะครับได้แก่หมายเลขยี่สิบสามนะฮะ
ยี่สิบสามเจ้าบิ๊กเก่งค่ะ
และหมายเลขสุดท้ายนะครับที่ผ่านเข้ารอบนะฮะย้ำว่าผ่านเข้ารอบนะฮะเรายังไม่ได้ตัดสินนะครับผ่านเข้ารอบนะฮะได้แก่หมายเลขยี่สิบสี่ฮะ
อืม ลองเก่งนะครับ สำหรับ
ยี่สิบสี่เจ้าเพชรงอกเงยค่
อ่
เพชรงอกเง
ะ
าขอบคุณเจ้าของฟาร์มแล้วก็น้องๆนะฮะส่วนที่เหลือด้วยนะครับเดี๋ยวให้น้องๆพักก่อนนะฮะเหลือไว้เก้าตัวที่ผ่านเข้ารอบไว้ตรงนี้นะฮะเหลือไว้เก้าตัวนะครับขอบคุณนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าของฟาร์มนะครับที่พาน้องๆมาเข้าประกวดด้วยนะ
ยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบ
ขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยนะคะ
ครับเหลือเก้าตัวนะฮะ
อืม
มีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวงามตัวนี้ก็คักเลย
ไอ้
ยางงามมันบ่ตัวนี้การประกวดควายงามครับอยู่อำเภอทุ่งฝนอ๋อท่ายืนตัวนี้นี่เล็กน้อยครับนี่เล็กน้อยจูงควายเข้าประกวด เก่งเลยหมอนี่
นี่เป็นสิบตัวสุดท้ายนะครับสิบตัวสุดท้ายนะครับรุ่นฟันน้ำนมเพศผู้นะครับสิบตัวสุดท้ายนะครับก็มีของรองเก่งนะครับของพี่พงษ์นะครับพ่อสีควายงามนะครับโชคธนกุลฟาร์มนะครับผมเข้ารอบนะครับของพี่ตั๊กนะครับ นี่นะครับ
ตอนนี้นะคะในสนามคือผู้
เพชรบ้านผือนะครับผม
เข้ารอบเก้าตัวสุดท้าย
เข้ารอบทั้งเก้าตัวค่ะใน
โอ้
รุ่นฟันน้ำนมเพศผู้ค่ะ
นี่แห้งคักครับพี่น้องนี่รถถังเพิ่นว่า <laughs> เสียง ป่านรถถังอีหลีไปลึกนึกหนา กินนี่หยังมันกิน หนูหัน สามตัวแรกเบิ่งกับเพื่อนไปเลยนะครับเด้อ วิถีคนวิถีควายสัญจรสืบสานตำนานควายไทยอุดร สามพันปีอุดรธานี อบจ ราชภัฏ ก็กลุ่มผู้เลี้ยงควายอุดร
ท่านนายกเทศมนตรีบ้านเชียงนะครับรวมไปถึงท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นวรัตน์บุญพิละหัวหน้าโครงการอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมอาชีพและสืบสานวัฒนธรรมวิถีชีวิตที่เป็นอัตลักษณ์ของพื้นถิ่นอีสานนั่นเองนะครับ
อนาคตก็สิพัฒนา ทุ่งฝนให้เป็นแหล่งอนุรักษ์มรดกควายไทย
แล้วก็มี ผู้เลี้ยงควายนะครับในจังหวัดอุดรนะครับมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับอีกหลายท่านทีเดียวนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวนะครับ
แต่ว่าอำเภอของเรา
พรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรครับพี่พี่ฟาร์ม
เข้ารอบก็สุดยอดแล้วครับ
พรุ่งนี้ค่ะเป็นการโชว์พ่อพันธุ์นะคะมาชมกันนะคะในวันที่สามค่ะมีทั้งหมดสามวันเลยเมื่อวานก็มีโชว์พ่อพันธุ์แล้วก็ควายสวยงามหนึ่งวันค่ะเป็นนิทรรศการมีชีวิตนะคะ
ฮะ ครับผม ครับ
เข้ากับงานวิถีคนวิถีควายเลยท่านในอำเภอทุ่งฝนนะคะท่านภูมิใจเสนอหุ่นฟางควายยักษ์ค่ะ
ตัวนี้งามเลยพี่นี่
อ่า
ท่านบอกว่าสร้างไว้ที่นี่และจะตั้งไว้ที่อำเภอทุ่งฝนของเราค่ะ
งาม
ตลอดเลยนะ
ตลอดเลยค่ะ
อ่า
ให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอทุ่งฝนช่วยกันดูแลรักษาด้วยนะคะ
พ่อแม่พี่น้อง ครับยาม
ก็คือให้
หุ่นควายยักษ์ค่ะ
เย็น
ก็คือให้เป็นแลนด์มาร์คนั่นเอง
อากาศครับสบายสบาย
ใช่ค่ะ
ครับอ่าตอนนี้นะครับ
หลังจากที่
รุ่นต่อไปนะครับเข้าสู่สนามฝั่งซ้ายมือได้เลยนะฮะมารอได้เลยนะครับเป็นรุ่นต่อไปเป็น
ช่วงเช้า ภาษาเที่ยงครับ ได้พบกัน
ฟันน้ำนมเพศเมียใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะรุ่นฟันน้ำนมเพศเมียนะคะทั้งหมด
พักไป ระยะหนึ่งนะครับตอนนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง
สามสิบสองตัวค่ะ
ช่วงภาคค่ำนะครับก็เป็น
รุ่นฟันน้ำนม
สามสิบสอง
ช่วง
เพศผู้ครับผม
ตัวนะฮะ
ยาวเหยียดนะครับจนฮอดสองทุ่ม
รุ่นฟันน้ำนมเพศ
เข้าสู่สนามฝั่งซ้ายมือไว้รอเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสีย
สามทุ่มโดยประมาณ ว่า เวลาในการทำบุญก็รู้สึกว่าใกล้เข้ามานะครับ
ตอนนี้นะคะ ท่านคณะกรรมการกำลังรวบรวมคะแนนค่ะ
มื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้าย
ผู้ที่เข้ารอบ
กำลังบวกกันอยู่
หาผู้ใดติดธุระบ่ได้มานะครับมื้อนี้
กำลังบวกคะแนนกันอยู่
ผู้ที่ได้รับรางวัล
มาแล้ว
ผู้ที่ได้รับรางวัลค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับลุกมานมัสการหลวง
อ่าเป็น
ทั้งหมดห้ารางวัลค่ะ
พ่อทองคำซะก่อนนะครับ
ครับผม
การนมัสการก็ง่ายนิดเดียวนะครับบ่ยุ่งยาก อ่าเดินกันย่างเข้ามานะครับเพิ่นก็ อ่า ยกปัจจัยนะครับแล้วแต่กำลังศรัทธา ครับใส่หัวแล้วก็วางลงที่บาตรนะครับอ่ารับต้นกล้วยน้อยบางสกุล อ่าเพื่อจะ มาถวายองค์หลวงพ่อทองคำ รับต้นไม้บางสกุลแล้วนะครับเขาก็ถือเวียนนะครับเวียนยางรอบฐานองค์หลวงพ่อทองคำนะครับสามรอบนะครับยางเวียนรอบสามรอบ รอบที่หนึ่งเขาก็กล่าวพุทโธพุทโธไปในใจนะครับรอบที่สองเขาก็กล่าว ธัมโม
สิบสี่เดือน
ธัมโมนะครับรอบที่สามกับสังโฆสังโฆ ย่างรอบฐานองค์หลวงพ่อทองคำ
มันใหญ่แค่สิบสี่เดือน
นะครับตั้งใจเข้ากับจิตตั้งใจอธิษฐาน
ตัวนี้สิบสี่เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ถามว่าครบสามรอบแล้วเขาก็มาว่างครับไว้ด้านหน้าองค์หลวงพ่อทองคำ
ตัวใหญ่ครับ
อ่าแล้วก็อธิษฐานนะครับมีพระคาถา
คณะกรรมการกำลัง
ให้อ่านนะครับที่ท่านคณะกรรมการเพิ่นได้
เบิ่งครับ รวบรวมคะแนน
เขียนไว้นะครับด้านหน้าองค์หลวงพ่อทองคำ
เสียงกำลังตีกันวันงานวัดละตอนนี้เอา
เขาก็อ่านตามเพิ่น แล้วก็จบแล้วก็
นี่ล่ะจังสั่งสีสัน
อธิษฐานจิตนะครับน้อมน้อมน้อมนึกถึง พระคุณนะครับของหลวงพ่อทองคำให้ปกปักรักษานะครับให้ปัดเป่า สิ่งบ่ดีออกจากร่างกาย หรือว่าสิ่งใดที่บ่เป็นมงคลนะครับให้ออกจาก เหนื่อยจากกายนะครับให้เหลือแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล ต่อตัวของท่านเองนะครับกับครอบครัวพร้อม นะครับสามารถอธิษฐานได้ นี่คือพลังจิตนะครับที่ ชาวทุกคนชาวบ้านนะครับนับถือและเชื่อถือกันมา ตลอดเวลานะครับหลายพันปีนะครับหลายพันปี ที่ได้ กราบได้ไหว้นะครับต่อองค์หลวงพ่อทองคำ
รุ่นครับรุ่นซอยเพิ่นอยู่
แล้วก็นำสิ่งที่มาถวายนะครับก็คือต้น
ได้สิ ได้
จะไปจะไป
กระบอก ที่
จะไปดีจะไปดี
นะครับซึ่ง บรรพบุรุษนะครับพาเฮ็ดมาครับลูกหลานก็ต้องทำต่อไปนะครับ
เอาหม้อลูกเอาหม้อ
อันนี้ก็เรียนเชิญพี่น้องที่เดินทางมาแล้วนะครับก็มานมัสการตะกอนนะครับส้มกล้วยงามก็ได้นะครับหรือว่าส้มกล้วยงามได้ก็กลับมานะครับ มา
แม่หมอน้อยๆนี่แม่มันคือแน่นอนแต่ว่า
นมัสการ มาตัก ก่อนนะครับ
พูดอะ
ต่อไปก็จะประกาศแล้วนะครับประกาศผลแล้วนะครับ ได้รับรางวัลไหนบ้างก็มาติดตามนะครับว่า ครับเพศผู้นะครับรุ่นฟันน้ำนมนะครับจะเป็นใครบ้างนะครับผมนะครับจากฟาร์มไหนคอกไหนนะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะครับ คณะกรรมการก็รวบรวมคะแนนแล้วนะครับผม
ตอนนี้ท่านคณะกรรมการเอามาดูส่วนท้ายส่วนลำตัวนะคะของแต่ละตัวเพื่อยืนนะคะดูการยืนของเขาค่ะ พี่เอค่ะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าดูยังไงยืนยังไงดูส่วนท้ายยังไงค่ะเชิญค่ะ
โอ้มายืนเรียงกันให้มีตัวงามบัดนี้ หน้าเชิดเบิดเทเลอร์เลยบาดนี้
ว่าควายเดินยังไงนะคะ
ทางยางปั่นนางแบบ
มีปราชญ์ท่านบอกว่าควายเท้าหลังต้องเหยียบรอยเท้าหน้า เดี๋ยวหนูจะไปถามท่านปราชญ์ เลี้ยงควายดูว่าเพราะอะไรทำไมควายถึงต้องเดินเหยียบรอยเท้าข้างหน้า เท้าหลังเท้าหลังเหยียบรอยเท้าหน้าค่ะ พอค่ะพอ
เวลาจะประกาศแล้วนะครับผมนะครับ
อธิษฐานจิตอธิษฐานใจนะครับ การทำบุญนมัสการหลวงพ่อทองคำบ่ยากนะครับบ่ยาก
เพศผู้นะครับรุ่นฟันน้ำนมนะครับกรรมการก็ตัดสินใจยากครับพี่น้องนะครับผมฝากติดตามนะครับว่า
ปัจจัยของท่านแล้วตั้งแต่ ท่านร่วมทำบุญนะครับ
กรรมการจะให้ตัวใดนะครับผมนะครับ
ยกขึ้นใส่หัวแล้วก็วางลงใส่ในบาตรนะครับ
มีเหลืออยู่ห้าตัวสุดท้ายนะครับ
รับต้นก็น้อยบางสกุล
ประมาณนี้
เพื่อจะนำมาเวียน
นะครับผม
รอบหลวงพ่อทองคำเขาสามรอบนะครับ
คะแนนไปแล้วนะครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้ประกาศเข้ารอบนะคะ ทั้งห้าตัวค่ะ
อ่ะตอนนี้นะครับจากเก้าตัวเราจะคัดเหลือห้า two โอเค two two จากเก้าตัวนะฮะเราจะคัดเหลือห้าตัวนะครับ ห้าตัวที่ผ่านเข้ารอบนะครับ เบอร์แรกฮะได้แก่หมายเลข หมายเลขยี่สิบสี่ สี่ครับหมายเลขยี่สิบสี่ครับขอเสียงปรบมือ
หมายเลขยี่สิบสี่เจ้าเพชรงอกเงยค่ะ เป็นลูกของบิ๊กอุทัยค่ะ
เพชรงอกเงยนะครับ เป็นลูกบิ๊กอุทัยนะครับ เข้ารอบตัวแรกครับผม
เหลือห้าตัวครับตอนนี้ หมายเลขยี่สิบ
อ่าตัวที่เข้ารอบตัวต่อไปค่ะ
ไปแล้ว
ตัวต่อไปครับหมายเลขสิบหกฮะ
หมายเลขสิบหกนะคะเจ้ารถถังค่ะ
อ่าครับผม
เป็นลูกของเจ้าขุนเขาค่ะ
ถังเข้ารอบครับ อ๋อคุณเขา
หมายเลขที่หมายเลขสามต่อไปนะครับตัวที่สามที่ผ่านเข้ารอบเนี่ยฮะได้แก่หมายเลข สิบเก้าฮะ
อ่าขั้นเทพครับ
เจ้าขั้นเทพค่ะเป็นลูกของเจ้าก้าวเจริญค่ะ
หมายเลขต่อไปครับที่ผ่านเข้ารอบนะฮะเป็นตัวที่สี่ครับได้แก่หมายเลข ยี่สิบสามครับ
หมายเลขยี่สิบสามเจ้าบิ๊กเก่งค่ะ
อ่าของรองเก่งก็เข้ารอบนะครับ
เป็นลูกของบิ๊กเบิร์ดค่ะ
และก็หมายเลขสุดท้ายนะครับที่ผ่านเข้ารอบห้าตัวสุดท้ายนะครับได้แก่หมายเลข สิบสามครับ
หมายเลขสิบสามเจ้าขวัญเอกค่ะ เป็นลูกของเอกมงคลค่ะ
อ่าโอ้หาพอเลยตัวนี้
ขอแสดงความยินดีกับทุกตัวที่เข้ารอบนะคะ
แน่นอนนี่เลยวะ นะครับ
และจะให้ท่าน
ห้าตัว
two two.
ประธานกรรมการเป็นผู้ แจ้งค่ะ
ขอสวัสดี เกษตรกรชาวทุ่งฝนทุกท่านนะครับรวมทั้งคณะกรรมการที่อยู่ข้างบนทุกท่านนะครับ ที่จริง กระบือที่มาในวันนี้สวยทุกตัวนะครับ
ครับครับ
คือ ดูแล้วไม่มีความแตกต่างกันมากนะ แต่เรา เวลาเราให้คะแนนเราก็ ต้องดูให้ละเอียดนะครับดูให้ละเอียดนะถ้าดูบนเผินเราอาจจะไม่ไม่เห็นความ ไม่ไม่เห็นความที่
เขาดูบนล็อกกันไหมเขาดู
ผิดปกติเล็กๆน้อยๆยังไม่มียังไม่ทันตัวอื่นนะความสมบูรณ์เขายัง ยังไม่ทันตัวอื่นไปนิดนึงนะครับแต่ความสูงความยาวความ สมสมดุลของร่างกายนี่ได้นะครับ มาดูเบอร์สิบหกนะครับ เบอร์สิบหกเนี่ย ก็ต้องแหกฟันดูใหม่นะก็ยังยังยังเป็นฟัน ฟันน้ำนมคู่แรกอยู่นะครับอ่า ตัวนี้ จะได้ทั้งความยาวนะความกว้างนะสะโพก ได้หมดนะครับอ่าไข่ก็ได้นะ แต่ความสูง ความสูงจะ อ่าต่ำไปนิดนึงนะต่ำไปนิดนึงคือคือต่ำคือต่ำหมายถึงว่าไม่ใช่ต่ำของควายนะครับต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะครับแล้วก็ร่างกายเขาจะ
สาธุเด้อ
อ้วนไปนิดนึงในการทำพ่อพันธุ์นะจะอะไรดูอ้วนไปไปนิดนึงนะครับ
มีใจใส่ศรัทธาในการร่วมทำบุญ
สำหรับเบอร์สิบเก้านี้
เสริมบารมีให้กับตนเอง
อ่า
ไล่สิ่งบ่ดีออกจากเนื้อจากตัว
เป็นควายที่
ให้มีตั้งแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ที่ดีนะครับมีหน้าหน้าอก
ในชีวิตนะครับ
กว้างนะ ความสูง
ทำการทำงานการลื่นไหล
ได้นะครับความยาวได้
ยศ
นะครับ
ตำแหน่งนะครับก็เพิ่มขึ้น
อ่ามาดูข้างหลังก็สะโพก
ตลอดปี นะครับอันนี้ก็
ก็กลมกลืนนะครับกลมกลืนนะครับ
จากบุญละมาบุญบารมี
กลมกลืนดีนะ
นะครับที่เขาได้มานมัสการ
ความสูง
กราบไหว้หลวงพ่อคำ
ใช้ได้เลยนะครับไข่ก็
องค์จริงนะครับตอนนี้องค์จริง
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่บิดนะ
พี่น้องเข้า บ่ได้เอาองค์จำลองมาให้พี่น้องนะครับ
นะครับแล้วมาดูเบอร์
อันนี้องค์จริง
ยี่สิบสี่ใช่ไหมฮะ
ที่
มาดูเบอร์ยี่สิบสี่นี้ถ้าดูนะครับ
ผู้คนนะครับอยากจะพ้ออยากจะพบอยากจะเห็น
ถ้าดูด้านท้ายนะจะเห็นได้ชัดนะครับ
ผ่านมายินแต่คือ
ควายตัวนี้จะมีความกลมกลืน
นะครับหลวงพ่อทองคำวัดโพธิองค์
และมี อาจจะเป็นหมายเลข
เลขเท่าไหร่ครับรางวัลชมเชย
สิบสามนะครับ
อ่าสิบสาม
สิบ
กับ
นะครับ
สาม
หมายเลขยี่สิบสามนะครับเป็นรางวัลชมเชยนะครับ
ได้รางวัลชมเชย สิบ
สิบสามกับยี่สิบสามครับ
กับยี่สิบสาม นะครับผม
เอาเหลืออีกสามตัวนะครับ
สองตัวนี่เนาะ
สามตัวเมื่อเปรียบเทียบกันนะตามที่ผมวิจารณ์ไปเมื่อกี้นี้นะครับ อ่าหมายเลขที่ได้อันดับสามนะครับ
ครับผม
หมายเลขอันดับสามนะครับจะเป็นหมายเลข สิบเก้านะครับ
เก้า
อืม
เก้า
เหลืออีกสองตัวนะครับ
เก้าคือตัวนี้ครับ
อีกสองตัวนะครับคือหมายเลขสิบหกกับหมายเลข
อืม ขั้นเทียบได้ที่สามนะครับ
ยี่สิบสี่นะครับ
อืม ครับ
อ่ากรรมการณสนามนี้นะครับณวันนี้นะครับกรรมการลงความเห็นให้ เบอร์ยี่สิบสี่ได้อันดับหนึ่งครับ
เอ้
เบอร์
ยนะครับ นะครับผม
สิบหกได้อันดับสองครับ
อืมได้สองนะครับพี่ นะครับ
สี่ได้ครับ
ก็ สิ้นสุดนะครับ
ขอบคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูงนะคะที่มาชี้แจงนะคะ
รุ่นฟันน้ำนมนะครับผมนะครับหนึ่งสองสามนะครับผม ก็ยินดีกับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตประกาศอีกหนึ่งรอบนะคะผลการตัดสินกระบือเพศผู้รุ่นฟันน้ำนมค่ะรางวัลชมเชยอันดับสองได้แก่
คนได้รับรางวัล
รางวัลชมเชยนะฮะอันดับสองนะครับได้แก่หมายเลขสิบสามครับ
เจ้าขวัญเอกค่ะ
รางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลนะครับได้แก่หมายเลข ยี่สิบสามนะครับ
เจ้าบิ๊กเก่งค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับได้แก่หมายเลข สิบเก้านะฮะ
อ่ากันเทพกันเทพนะครับผม
เจ้าขั้นเทพค่ะ
กันเทพได้ที่สามนะครับเจ้ากันเทพ
และรางวัลรองชนะเลิศนะครับอันดับหนึ่ง
ธนกรฟาร์มนะครับ
หมายเลข สิบหกฮะ
เจ้ารถถังค่ะ
เจ้ารถถังนะครับได้รองชนะอันดับหนึ่ง
ขอเสียงปรบมือให้กับ รางวัลชนะเลิศนะครับได้แก่หมายเลขยี่สิบสี่
เจ้าเพชรงอกเงย
เพชรงอกเงยนะครับผมนะครับได้อันดับที่หนึ่งสนามนี้นะครับทุ่งฝน นะครับอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีนะครับผมก็ ฝากติดตามนะครับผม
ขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลด้วยนะคะ
แสดงความยินดีกับทุกรางวัลครับ ยอดทุกตัวเลย
แล้ววันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจาก
ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับ
รอง นายกองค์การบริหารส่วน
การประกวดนะครับรุ่นฟันน้ำนมนะครับผม
ท่านสุชมดีขาวขำนะครับท่านให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับในวันนี้ด้วยนะครับ
ก็สิ้นสุด นะครับผมก็ยินดีกับคนที่ได้รับรางวัลนะครับ ทุกท่านนะครับควายสวยทุกตัวก็วันนี้ผมก็ได้นะครับ
และลำดับต่อไปนะครับ ครับ ท่านสุชมดีขาวขำนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีครับกล่าวทักทายใน
เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ